กูยังไม่ทันได้บอกลามึงเลยมาดุก ลืมตาสิ ตื่น ถ้าปาฏิหาริย์มีจริง ถึงมันจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ถึงมันจะไม่มีโอกาสเลยก็ตาม กูจะไม่ยอมปล่อยมึงไป ต่อให้กูต้องตายแทนมึง กูก็ยอม อย่างน้อย ให้กูได้บอกว่ากู กูรักมึง มึงได้ยินไหมมาดู กูรักมึง